โคตรเศร้าเลยเพื่อนเมื่อกี้ทำคลิปไปแล้วเก้านาทีโทรศัพท์นะ Honor สี่ร้อยเราอะ ที่เราใช้ประจำถ่ายคลิปแบบ เนี่ยชาบู ร้านตลาดบูมบูมไม่ได้กินนานแล้วเมื่อกี้ก็เลยถ่ายเนาะแล้วก็ถ่ายกับอันเนี้ยเออเมื่อกี้แกะเกิด เสร็จแล้วกินข้าวจนเด็กกินข้าวจนจะหมดถุงอยู่แล้วเก้านาทีอยู่ดีก็ค้าง ค้างเฉยเลยเลย แล้วก็มันค้างเด้งออกไปนะแล้วก็ มันไม่บันทึกวิดีโอด้วยสองรอบละที่เป็นนะนี่สองรอบละคราวที่แล้วก็ถ่ายถ่ายอยู่ก็ ค้าง งงว่ะ เป็นอะไรเนี่ย Honor ใช้มา หลายเดือนไม่เป็นเลยนี่เพิ่งจะเป็นนี่รอบที่สองอะ งงมาก โอ้ยเครียด เครียดเครียด เครียดครับ ไม่ใช่พูดหอหีบครับเครียดคอควายครับผมพูดไม่ได้เป็นหอหีบครับ หัวเราะอะไร หัวเราะอะไรอะไรพูดไม่ได้นะ
กูจะได้จะหอ
พูดคำว่าเครียดแล้วนะเครียดไม่เพราะหรอ คำว่าเครียดไม่เพราะหรอลูก
เออ
เครียดเครียดเครียดอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
กูของ
ได้ไหม
เราจะหอ
พูดคำ พูดคำว่าเครียดได้ไหม
ฮะ
ได้เนาะเครียดเครียดคอควายไม่ใช่หอหีบลูกไม่ใช่คำว่าเฮ่ไม่ใช่เฮ่เครียดเครียด ทำไมชอบคิดคำว่าเครียดเป็นเฮ่ เครียดจริงมันคลิปมันหายปกติเวลาถ่ายคลิปแล้วเวลาคลิปมันหายก็จะเครียดทุกทีเลย ถือว่าเป็นคลิปซ่อมแล้วกันเนาะตลาดบูมบูมนะอร่อยมากเลยร้านนี้ เมื่อกี้พูดไปเก้านาทีคิดดูเด็กว่า เออมันได้ภาพได้ช็อตได้อะไรแบบถ่ายแล้วหายแล้วมันก็หายไปไม่รู้ว่าจะค้างอีกเราต้องรีบจบก่อนอ่ะ ก็คิดดูเด็กเมื่อกี้เนี้ยอันนี้เต็มถ้วยอ่ะร้อยหนึ่งอ่ะดูเด็กเหลือแค่เนี้ย เออ ลองกินดูได้นะตลาดบูมบูมนะสุดยอดไม่ได้กินนานแล้ว แล้วแบบนี้ไฟมันหายแล้วกู้คืนก็ไม่ได้ด้วยนะเสียดายจัง เติมนะ เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ จะขับขี่ก็ไม่ต้องกินนะไม่งั้นขับรถโดยสารนะฮะ อย่าออกไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอ่ะ เออวันนั้นพูดแบบอย่างนี้แหละเสร็จปุ๊บมันก็ค้างเว้ยพอค้างเสร็จปกติถ้าเป็นรุ่นอื่นหรืออะไรเงี้ย พอเรากดปัดออกไปมันน่าจะ save นะปุ๊บเนี่ยมันไม่ save ที่เหลือเท่าเดิมเลย กี่เหลืออยู่สี่จิก นี่นะชาบูตลาดบูมบูม
ขอขาย
จรัญสามเจ็ดนะต่อชอบมากอันนี้หมาล่า บอกเขาซดได้นะหมาล่าที่อร่อย
หอ
อืม กินไปตอนนี้แหละ
เอา อืม อืม
อืม อืม เจ้าสำลักขอโทษ อืม รีบไปดีกว่ามันค้างอีก Fail อ่ะ เราจะไม่พูดคำว่าเครียดดีกว่าเดี๋ยวแล้วโมหะว่าพูดไม่พอเองเราพูดคำว่า fail
เร็ว
fail อ่ะ พูดเนี่ยลูก
คิวได้ครับ
พูด fail ได้ครับ เฮ้ยพูด fail ได้ อืม เหมือนตัวตัดเซนเซอร์นะ
เยี่ยม
อืม จะบอกว่าบัตไวเซอร์อ่ะไม่ได้ชอบกินหรอก เห็นเขาซื้อมาก็ซื้อมาลองกินดู จริงๆให้โบซื้อซูพีมมาหรือซื้อ สามเจ็ดศูนย์มามันไม่มีสามเจ็ดศูนย์ซูพีมแบบมันไม่มีเขาก็เลยซื้อบัตไวเซอร์มาให้ เป็นแพ็คคู่อะ รสชาติก็ไม่ถูกปากเท่าไหร่หรือว่าคอเราไม่ถึงไม่รู้ อ่า มันไม่รู้จะไปทางไหนอะ คราวหน้าไม่ซื้อกินละ เหมือนเห็นเขาชอบลงซื้อกันเราก็เลยลองลองซื้อกินดู ไม่ได้แนะนำนะ ไม่ได้แนะนำและชักชวน ขวดเขียวเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> มา มาแล้วเดี๋ยวค้างอีกหาอะไรทานกันด้วยฮะ โอ้ว่าจะมารีวิวเต็มๆโทษทีนะที่มันเปิดมาคลิปเป็นแบบเนี้ย มันค้างแล้วก็เด้งออกไปปุ๊บแล้วก็ นั่นแหละคลิปหายไป เออจะมาเล่าเรื่องสร้อย เมื่อเช้าเราลงไปยังนี่เอาสร้อยร้อยร้อยเองนะซื้อสร้อยมา ซื้อเชือกร้อยมา เดี๋ยวลองรอดูคลิปเต็มอันนี้ได้ดูเป็น teaser ก่อนเนี่ยร้อยเองปกติเห็นต่อใส่ใช่ไหมที่ต่อไม่ได้ใส่เพราะว่ามันขาด ก็เลยหาร้านร้อยไม่ได้ เราก็เลยแบบเออ ลองให้โบสั่งที่ร้อยสร้อยมาแล้วเดี๋ยวต่อจะร้อยเองเพราะวันนั้นมันขาดแล้วมันหลุดแล้วต่อก็ใช้เสื้อเก่าร้อยอ่ะเออมันก็ดูเออมันดูร้อยไม่ยากแต่มันยากตอนที่เรา ปิดหัวงานอ่ะเห็นป่ะเออ ถือว่านี่มันแน่นพอดีเห็นไหมแน่นที่เอาขึ้นมาสูงสูงเพราะว่าเพราะเวลาเล่นกีตาร์เห็นไหม พระจะไปตีโดนกีตาร์มันก็จะมีเสียงปัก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 ก็เลยแบบเอาขึ้นมาสูงอย่างเงี้ยตอนแรกก็ก็ไม่ชินหรอกมันติดคอเห็นไหมพระท่านสายเส้นติดเห็นไหม เอาละหาอะไรทานกันด้วย เฟลพูดเครียดไม่ได้พูด fail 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 เลย ถ่ายไปงานหายสองรอบนี่รอบที่สองแล้วนะที่มันค้างอ่ะ ตัดสินใจได้แล้วว่าเครื่องต่อไปอ่ะ ตัดสินใจได้ง่ายเลยเพราะว่าเครื่องที่เราใช้เครื่องเก่ามันไม่เคยเป็นแบบนี้นะ เข้าใจละ คือต่อต้องการเน้นงานวิดีโอจริงๆเว้ยอะไปละ เพราะเราเอามาลงช่องนะวิดีโอเราอะ มันต้องชัดดีมีคุณภาพนะ ถึงเราจะใช้มือถือถ่ายแต่ภาพมันต้องออกมาดีเสียงมันต้องชัดเป๊ะ อ่ะ
อืม
แฮปมาไหนเดย์ไปแล้ว แต่วันนี้ไม่ค่อยแฮปมาไหนเราเลยอะ อืม เนี่ย กินข้าวจะหมดถุงอยู่แล้ว เมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนนี้งานแรกที่ถ่ายออกมาสวยเลย รีวิวเล่าลงเล่าเรื่องอย่างดี ไม่เป็นไรใครอยากกินลองดูนะอร่อยแล้วเนี่ยสิบเต็มสิบเลย ที่ต่อชอบนะเป็นหม่าล่ากับต้มยำน้ำข้นป้าบ๊ายบายสบายสบายเราบาย
บ๊ายบาย
fail อะ fail ได้ไหม fail ได้ไหมพูด fail ได้ไหม
โอ้ เรดี้
พูด fail ได้ไหมลูก
เร็วไงครับ
พูด fail ได้ไหมอะ
เร็วไงอยู่
พูด fail ได้อยู่ครับไปละ โอ้ย
นี่
เริ่มเผ็ดไปละไป